สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ เรื่องรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ มาเรียนกับคุณครูพรพิมลกุลทองคำนะคะ ครูแคร์นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะเข้าสู่ห้องเรียนนะคะนักเรียนต้องตั้งใจเรียนให้ดีนะคะ จะได้เข้าใจในเนื้อหานะคะลูก เราไปสู่ห้องเรียนกันเลยนะคะ เรื่องรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะเรียนอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ชนิดของรูปสี่เหลี่ยม สอง การหาความยาวรอบรูป สาม การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้างนะคะชนิดของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยแบ่งออกได้เป็นหลายประเภทนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมคางหมู รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว รูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมีด้านสี่ด้าน มีมุมสี่มุม ซึ่งมุมภายในนะคะรวมกันต้องเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันก่อนเลยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านทุกด้านนะคะ เท่ากัน และมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะ ก็คือ เก้าสิบ องศา นักเรียนดูด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งนะคะ อ่า ด้านที่หนึ่งนะคะ ด้านที่สอง ด้านที่สาม และด้านที่สี่นะคะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีทั้งหมดสี่ด้าน และทุกด้านมีความยาวเท่ากันนะคะ อ่ะ สูตรการหาความยาวรอบรูปนะคะ ความยาวรอบรูปเนี่ยใช้ด้านคูณสี่ ทำไมถึงใช้ด้านคูณสี่ ด้านก็คือแทนความยาวนะคะ ถ้าด้านนี้นะคะยาวสองเซนติเมตร แปลว่าทุกด้านก็ต้องยาวสองเซนติเมตร ใช่ไหมคะ อ่ะ แต่มันมีทั้งหมดสี่ด้าน เราก็ใช้ด้านคูณสี่นะคะ ต่อไปนะคะ สูตรการหาพื้นที่นะคะ ก็คือด้านคูณด้านนะคะ อ่ะ ด้านคูณด้านหมายความว่าด้านที่หนึ่งยาวสองเซนติเมตร ด้านที่สองนะคะ ก็จะต้องยาวสองเซนติเมตร เราก็ใช้สูตรสอง คูณ สอง นะคะอ่ะถ้าสองคูณสองได้กับได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะเด็กๆอ่าสี่ถูกต้องค่ะ อ่ะต่อไปกันเลยนะคะรูปที่สองนะคะอ่ะเรามารูปที่สองนะคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยด้านที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะมีขนาดเท่ากันอ่านักเรียนดูนะคะด้านตรงข้ามกันเอาด้านที่ยาวก่อนนะคะด้านยาวตรงข้ามกันจะมีความยาวเท่ากันนะคะด้านกว้างเห็นไหมคะด้านกว้างนะคะด้านกว้าง ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันก็คือด้านกว้างเหมือนกันมีความยาวเท่ากันนะคะมุมทุกมุมเป็นมุมฉากมุมฉากก็คือเก้าสิบองศานะคะนักเรียนดูมุมฉากนะคะก็คือมุมนี้นะคะมีทั้งหมดสี่มุมนะคะเห็นไหมคะมีทั้งหมดสี่มุมสีเขียวนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูการหาความยาวรอบรูปนะคือก็คือกว้างนะคะความกว้างนะคะบวกด้วยความยาวนะคะความยาวแล้วคูณสองนะคะเราก็จะได้ความยาวรอบรูปนะคะลูก อ่ะต่อไปนะคะคือการหาพื้นที่นะคะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะกว้างคูณยาวนะคะง่ายๆเลยความกว้างเราก็นำความกว้างมาขนาดเท่าไหร่อ่าอย่างเช่นสามเซนติเมตรนะคะแล้วก็เอาสามอ่าคูณด้วยความยาวห้าเซนติเมตรก็สามคูณห้านะคะลูก อ่าต่อไปนะคะเราจะไปรูปที่สามกันแล้วนะคะรูปที่สามก็คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยนะคะอาจะด้านขนานกันเพียงหนึ่งด้านขนานกันก็นักเรียนมองถึงรางรถไฟเลยนะคะ รางรถไฟเนี่ยจะมีคู่รางของมันไปนะคะจะไม่มีวันที่จะมาเจอกันมาบรรจบกันนะคะอ่ะนักเรียนดูนะคะด้านที่ขนานกันเพียงหนึ่งด้านคุณครูจะชี้ให้ดูด้านที่ขนานกันนะคะลูก ด้านที่ขนานกันก็คือ A นะคะด้าน A และด้าน C นะคะจะขนานกันไปเรื่อยๆนะคะจะไม่มีวันที่จะมาชนกันหรือมาเจอกันนะคะ อ่ะต่อไปนะคะรูปนี้รูปสีชมพูนะคะด้านที่ขนานกันนักเรียนลองดูสิคะว่าเป็นด้านไหน อ่าถูกต้องค่ะด้าน A และด้าน C นะคะด้านที่ขนานกันเพียงหนึ่งด้านเท่านั้นนะคะ อ่ะนักเรียนลองมาดู ความยาวรอบรูปนะคะ การหาความยาวรอบรูป A บวก B บวก C บวก D นะคะ A บวก B นะตัวนี้ A นะคะ ความยาวของด้าน A บวกความยาวของด้าน B และบวกของความยาวของด้าน C และบวกความยาวของด้าน D นะคะ บวกไปทั้งหมดทั้งสี่ด้านเราก็จะได้ความยาวนะคะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ต่อไป การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูงนะคะอ่ะอันนี้ก็จะสรุปให้ดูนะคะลูกเศษหนึ่งส่วนสองคูณ A บวก C A ก็คือด้านที่คู่ขนานกันนั่นเอง บวกกับ C นะคะเอาด้านคู่ขนานกันมาบวกกัน แล้วค่อยคูณด้วยอะไรคะ E ความสูงอ่าต้องใช้ความสูงอะไรคะ สูงตรง สูงตรงเนี่ยหมายความว่าความสูงที่จะต้องตั้งฉากกับฐานเสมอนะคะ ลากจากสุดยอดเลย ลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ต่อไปรูปที่สี่นะคะ รูปที่สี่ก็คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะลูก รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยนะคะ มีด้านตรงข้ามขนานกันจำนวนสองคู่นะคะจำนวนสองคู่อ่าคุณครูจะให้ดูนะคะว่าคู่ไหนบ้างนะคะอ่าคู่ที่หนึ่งนะคะ ด้านอ่าอ่าส่วนของเส้นตรง A B นะคะ คือด้านนี้นะคะ และขนานกับด้านส่วนของเส้นตรง C D ด้านนี้นะคะ และด้านคู่ขนานกันอีกหนึ่งคู่ก็คือด้าน A D นะคะอ่ะคุณครูจะทำเป็นสองขีดแล้วกันนะคะ ให้นักเรียนดูง่ายๆอ่ะและอีกตรงกันข้ามนะคะ เส้นที่คู่ขนานกันก็คือด้าน B C นะคะอ่ะทำเป็นสองเส้นอ่ะด้านที่อยู่ตรงข้ามกันขนานกันจำนวนสองคู่นะคะ อันนี้คือคู่ที่หนึ่งนะคะ คู่ที่หนึ่งนี่นักเรียนดูนะคะ ที่ครูขีดไว้หนึ่งขีด และคู่ที่สองก็คือที่ครูขีดไว้สองขีดนะคะอ่าต่อไปนะคะเราจะมาดูสูตรนะคะ หาความยาวรอบรูปนะคะ ก็คือสองคูณนะคะ A บวก D นะคะ A บวก D นะคะอ่ะ A A ก็คือตัวนี้นะคะ ความยาวของ A และความยาวของ B ตัวนี้นะคะ บวกกันอ่าแล้วค่อยคูณด้วยสองนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะที่ครูบอกว่าถ้าเจอในวงเล็บเราต้องทำดำเนินการในวงเล็บก่อนเสมอใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องบวกก่อนแล้วค่อยมา คูณนะคะ ต่อไป การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มีสูตรว่าฐานคูณสูง ฐานเห็นไหมคะ ฐานก็คือ A นะคะ ความสูงเราจะใช้ความสูงตรงนะคะ ที่ครูเคยบอกเสมอ ตั้งฉากนั่นเองนะคะ ความสูงที่ต้องตั้งฉากกับฐานนะคะ ฐานก็คือ A เราต้องดึงจากจุดยอดจุด B ลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ เราก็จะได้ความสูงตรงนะคะ ต่อไปนะคะรูปรูปที่ห้านะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอ่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนด้านยาวเท่ากันทุกด้านอ่านักเรียนดูนะคะ ด้านยาว ด้านยาวก็คือด้านด้านสี่ด้านมีความยาวเท่ากันทุกด้านนะคะ นี่คือด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามและด้านที่สี่มีความยาวเท่ากันนะคะ อ่ะต่อไปเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก นักเรียนดูเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมลากจากอีกมุมหนึ่งนะคะลากจากมุมหนึ่งไปหามุมที่อยู่ตรงกันข้ามอีกมุมหนึ่งนะคะ ตัดกันนะคะ จุดตัดก็คือตรงนี้นะคะ ตัดกันแล้วจะเป็นมุมฉากนะคะ เราจะหาเส้นรอบรูปได้ยังไงคะ ความยาวรอบรูปหรือเส้นรอบรูปก็ได้นะคะ ความยาวรอบรูปหรือเส้นรอบรูปก็คือสี่นะคะทำไมถึงสี่เพราะมันมีทั้งหมดสี่ด้านนะคะ และมันยาวเท่ากัน ความยาวเท่ากับ A นะคะ ก็สี่คูณ A นะคะอ่ะต่อไปนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ฐานคูณสูงนะคะ ฐานก็คืออะไรคะ ฐานก็คือ A เหมือนเดิม คูณสูง ความสูงก็คืออะไรคะ สูงตรงใช่ไหมคะ ที่ครูบอกสูงตรง หรือความสูงที่ตั้งฉาก เส้นที่ลากจากจุดยอด ตั้งฉากกับฐาน เขาเรียกความสูงนะคะ แทนด้วย S นะคะ อ่า A คูณ S นะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม นะคะ แต่ รูปสี่เหลี่ยมของเราถ้าเกิดว่าไม่ได้ให้ความสูงมานะคะ แต่ให้เส้นทแยงมุมมานะคะ เราจะหาได้จากอะไรคะ พื้นที่รูปสามอ่ารูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม เศษหนึ่งส่วนสองคูณ C คูณ D นะคะอ่ะ C ก็คือเส้นทแยงมุมความยาวนะคะความยาว คูณกับความยาวของเส้นทแยงมุมอีกหนึ่งเส้นนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นรูปที่หกนะคะลูกรูปที่หกก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ รูปว่าวมาแล้วนะคะ ด้านติดกันยาวเท่ากันใช่ไหมคะคุณสมบัติของรูปว่าวนะคะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวเนาะอ่ะนักเรียนดูด้านติดกันอ่าดูด้านที่หนึ่งก่อนนะคะ ด้านที่หนึ่งนี่ติดกับด้านที่สองด้านนี้นะคะ จะมีความยาวเท่ากันนะคะ ต่อไปดูด้านที่สองนะคะ ด้านที่สองอ่าด้านนี้นะคะ เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้นะคะ ที่ด้านติดกันนะคะ ความยาวจะเท่ากันนะคะลูกอ่านี่คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ คุณสมบัติของรูปว่าวนะคะ แต่ว่าจะมีเส้นทแยงมุมอ่ะเส้นทแยงมุมเส้นที่หนึ่งนะคะลากจากจุดเริ่มต้นไปหามุมตรงกันข้ามนะคะจากจุดนี้ลากลงมาก็จะเป็นเส้นทแยงมุมนะคะลูก แต่ว่าเส้นทแยงมุมตัดกันตรงนี้ตรงสีเขียวนักเรียนเห็นไหมคะอ่าจะเกิดมุมฉากนะคะ ทั้งหมดสี่มุมนะคะอ่าเห็นไหมคะเป็นมุมฉากเนาะสีเขียวนะคะจำได้ไหมว่ามุมฉากมีทั้งหมดอ่ามีค่าเท่ากับกี่องศา เท่าไหร่นะคะลูกเก้าสิบองศานะคะ ต้องจำไว้นะอ่ะเราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวได้ยังไงนะคะอ่ะนักเรียนดูนะคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็คือรูปอ่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะคะ ผลคูณของเส้นทแยงมุมนะคะอ่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณ A A คือเส้นทแยงมุมที่หนึ่งนะคะอ่า A คือเส้นทแยงมุมที่หนึ่งอ่าก็คือเส้นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวครูชี้ให้ดูนะคะ เส้นที่หนึ่งอ่าเส้นที่หนึ่งนะคะอ่า นะคะแนวขวางนะคะเส้นที่หนึ่งอ่าต่อไป A คูณ H H นะคะก็คือเส้นทแยงมุมเส้นที่สอง อ่าแนวตั้งเห็นไหมคะลูกอันนี้คือเส้นที่สองความยาวนะคะเราจะใช้ความยาวของเส้น อ่าทแยงมุมนะคะคูณกัน เราจะได้สูตรอ่าที่เต็มรูปแบบว่าอะไรคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ A คูณ H นะคะอ่ะต่อไปนะคะจะไปรูปสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆอ่าอย่าเพิ่งเครียดกันนะคะ อ่าไปรูปที่เจ็ดนะคะรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะเอ๊ะด้านไม่เท่ามันมีสี่ด้านด้านไม่เท่าเป็นยังไงนะ อ่ะลองมาดูกันนะคะรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า อ่าจะไม่มีด้าน ทั้งสี่ด้านเนี่ยจะไม่มีด้านไหนที่เท่ากันเลยนะคะ ด้านที่ไม่เท่ากันทั้งสี่ด้านนะคะ อ่ะแต่มันจะมีเพิ่มอะไรขึ้นมาคะเส้นกิ่งใช่ไหมคะอ่านักเรียนดูเส้นกิ่งเห็นไหมคะเส้นที่เป็นไข่ปลาอ่าเส้นที่หนึ่งนะคะอ่าเส้นที่สองเส้นกิ่งนะคะ อ่า จะเป็นอ่านักเรียนเห็นเส้นนี้นักเรียนรู้เลยว่าเป็นอะไรคะเส้นกิ่งใช่ไหมคะเหมือนกิ่งไม้เนาะเกาะจากต้นมันออกมาเนาะแยกออกมาเส้นกิ่งนะคะเทคนิคการจำนะ อ่ะต่อไปสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะด้านไม่เท่าอ๋ออันนี้ก็จะเยอะหน่อยเนาะหาหลายด้านนะคะก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณเส้นทแยงมุมอ่าเส้นทแยงมุมคือเส้นนี้นะคะ แล้วคูณ คูณด้วยอะไรคะ ผลบวกเส้นกิ่งนะคะผลบวกเส้นกิ่งก็คือเส้นที่หนึ่งเส้นนี้นะคะบวกกับเส้นที่สองเส้นนี้นะคะทั้งหมดนี้คูณกันนะคะอาจจะได้สูตรเต็มว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทแยงมุมคูณผลบวกเส้นกิ่งนะคะอ่ะวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง อ่าเราเรียนเรื่องรูปสี่เหลี่ยมนะคะชนิดของรูปสี่เหลี่ยมการหาความยาวรอบรูปแล้วก็ การหาพื้นที่ใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้เดี๋ยวครูแค่ขอจบ สื่อการสอนหรือเรื่องรูปสี่เหลี่ยมไว้เพียงเท่านี้นะคะหวังว่านักเรียนจะได้นำความรู้ที่ครูไปสอนนะคะไปทำใบงานและ ช่วยเสริมความรู้ให้นักเรียนได้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันวันเปิดเทอมทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ